ร็อคลีตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ อยู่ที่ สวนจตุจักร
ภารกิจวันนี้คืออะไร
ไปจับนก
ถ้าจับนกได้แล้วจะทำไม
ซื้อกลับบ้าน
โอเค ไป let's go เดินเลย
ให้เราไปดูปลาก่อนนะ
โอเค
ตรงนี้ก็มีปลา ตรงนี้เป็นปลา เขาบดน้ำใสเลยอ่ะ บดน้ำใสเลย ก็ตรงนี้ เขาบดน้ำใสเลยอ่ะ เขาบดน้ำใส เฮ้ยเขาบอกอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เราไปดูที่อื่นเลย เฮ้ยมี
ไป
มีการ์ตูนนี้ด้วยไปดู
นี่ไง นี่ร้านปลาลุงกัดไง ลุงกัด
เจอแล้วน้องฮาวาย
โอ้โห กลัวไหมเดินเข้าใกล้ๆกลัวไหม กลัวดิ
ไม่กลัว เขายังไม่ได้ถุงท้าย
โอ้โห ร็อคลีชอบตัวไหน
ก็ ก็เอาไทย แต่ตัวหน้าดู นี้ อะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่มาก นี่ไงนกมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เข้ามาดูดิ เข้ามาดูใกล้ๆ อ่าป้าต้าบังไว้ให้ อ่าโดนเข้าไปดูใกล้ๆ กลัวดิโอ้ไม่กล้าจับอ่ะ
เราอยากแค่ดูเฉยๆ
อ้าว
เราเลยไม่อยากแต่แค่ดู
อ๋อ แค่ดู อ่ะไปดูตรงนู้นดิ
ดูเหรอ
เออ มาคอ
เฮ้ย ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์
เออ
ล็อกเกอร์มีว่าไงล็อกเกอร์ อันนี้นกอะไรก็ไม่รู้ ที่มันหัวแข็งอ่ะ ล็อกเกอร์วันนี้ล็อกเกอร์ ให้หนูหยิบได้เปล่า
นี่เต่าอะไรอ่ะ เต่าซูกาต้าไง
ไม่ใช่เต่าซูมาต้าเป็นตัวเล็ก
ก็ใช่ไง เต่าซูกาต้าตัวเล็ก
อันนี้นี่เขาบอก เต่าซูมาต้าตัวตัวใหญ่ไง
ก็มันเป็นลูกไง
กิ้งก่าแหละ
นี่ bearded dragon
เบียดาก้อนเบียดาก้อนกิ้งก่าไง อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ก็ bearded dragon เหมือนกันแต่มันสีขาว
ให้เราไปดูข้างในได้เปล่า
อ้าวเข้าไปดูข้างในได้ไหมอ่ะขอเขาเข้าไปดูหน่อย บอก ขอร็อคลีดูหน่อยได้ไหมครับ บอกดิ
เราไปดูหน่อยได้ไหมคะ ตัวที่มันตัวใหญ่แล้ว
ใช่ กิ้งก่า
กิ้งก่าด้วย กิ้งก่ามันไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ
ตู้เปล่า
เอาดูกิ้งก่าดื้อ
งู
โอ้ให้เราก็ดีเราก็บีบหน้าดูเลยอ่ะ อันนี้เป็นเบาะอะไรเนี่ย
งู
เบาะของงู ดูแล้วเต่าซูปาต้าไง
ใช่เหรอ
ใช่ที่มันตัวใหญ่อย่างนี้ไง
ไม่ใช่อันนี้อาราบ้า
มันมีนกเยอะเลย
ตรงไปตรงไป
ตรงไป นก เอ้ยตัวอะไรคะ
ไก่เหรอนกกระทา ไปเดินลงไปหุ้ยนกเต็มเลย
นกด้วย อะไรเนี่ย ทำอะไรของคุณเนี่ย อันนี้เป็นพ่อมันอันนี้เป็นแม่มัน อันเป็นพ่อมันนะ อันนี้เป็นพ่อมันอันนี้เป็นแม่มัน
น้องดีนั่งดูตัวอะไร
เฮียแท้
เออ
เฮียแท้
นี่นกเต็มเลย
นกเสียงดังมากเลยนะ
จะเลี้ยงต้องจับเอามาเร็ว งั้นไม่ได้แม่ไม่ให้เลี้ยงนะ อ่ะแบมือค่อยๆแบมือเออบิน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 
อยากดูเต่าอยากดูเต่า
อ้าว ไม่มีนกแล้วไหนบอกจะเลี้ยงนกไง
เต่า อยากดูเต่าอ่ะ
คุยก่อนไหนบอกจะเลี้ยงนกมาจับนกไง
ไม่เอาอยากดูเต่า
อ้าวไหนบอกจะเลี้ยงนกไง
ใจอันนี้ด้วย
งั้นไม่ได้เลี้ยงนกนะ
ไม่อยากเลี้ยงนกแล้ว
ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ
กลัวแล้ว
ไหนตอนมาบอกอยากเลี้ยงนกไง
อยากเลี้ยงนกอยากเลี้ยงเต่าฟูกาต้า
อะไรวะ นี่ตัวนี้ก็น่ารักตัวนี้เรียกตัวนี้นก green cheek นี่ green cheek โอ้โหตัวใหญ่มากเลย ร็อคลี ไปไหน เป็นอะไร
นก
อะไรนะ
นก
เบื่อนก
หนูไม่ชอบนก
งูตัวใหญ่
สัตว์ตัวอย่างนี้ สัตว์ ตัวใหญ่ไม่มีโครงกระดูกด้วย โครงกระดูกเส้นเลือดมันสุก หัวโลกหน้าหัวแตก
งูกิ้งกา มาเร็วมาเร็วไม่ไปเล่นของพี่เขา มา
แค่นี้
โอเคขอบคุณครับก่อน
ครับเฮ้ยยังมีอีกตัวหนึ่งนะ
บาย
ยังมีอีกตัวหนึ่ง ไม่มีกระต่ายด้วย
อุ้ยเม่นมีเม่นด้วย นั่นไงเม่น
แม่แม่เป็นหนักอีกแล้ว
อะไรเขาบอกให้ขอบคุณครับ
จึ๊ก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 
เราอย่าเคาะอย่าเคาะเดี๋ยวพี่เขาว่าเอา
เฮ้ยอาเฟลี่ด็อก
ใช่เลยเรา
เฮ้ยอาเฟลี่ด็อกไม่เจอเลยนะ
กระต่ายตัวใหญ่อะ
ให้เราไปดูได้เปล่าข้างใน
ดูดิ Rock Lee กระต่ายตัวใหญ่
ดู เหมือนกระต่าย เหมือนกระต่ายซูปาต้าเลยครับ
เฮ้ยกระต่ายกับซูกาต้ามันคนละแบบกัน นั่นมันเต่าซูกาต้านี่ไงครับงู
นี่กระต่าย
ไม่เกาไม่เกาอย่าจับพ่อจับพ่อทำไม่ได้นะเดี๋ยว
ใจ อันนี้อะไรเนี่ย
Prairie dog ครับ
ล็อกดูหาแค่ได้ดกไม่เจอ
นี่ไงก็เจอแล้วนี่ไง นี่ไงเจอแล้วนี่ไงเห็นแล้วนี่ไง
ล็อกไม่ หัวนกเลยเนี่ย
นี่งูงู
หัวนก
งูกิ๊กตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก
แกตรงไหนอ่ะ
ก็นี่ไงดูหน้าดิดูตุ๊กแกหลับนี่ตุ๊กแกหลับ แกหลับตุ๊กแกหลับเขาหลับอยู่
ตุ๊กแก
ใช่
ไม่ไม่ตุ๊กแกอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลย กลัวไหม
ไม่กลัวเขาบอกกิ้งก่าจะไม่เรียกมันเปลี่ยนสีได้
คามาเลียนเนี่ยนะ
จะไม่เรียกมันเปลี่ยนสีได้
ใครบอกมา
ล็อกนี่ไง
อ๋ออ๋อ
กิ้งก่าจะไม่เรียกมันเดินได้ด้วยนะ
เดินยังไงเดินให้ดูดิ
เดินอย่างนี้
อ๋อเดินงี้เหรอ
อาจารย์ก็มาหาลองดีสิ
โรต้าก็ยืนดูข้างนอกนี่แหละแล้วกูเดินดูได้เลย
ไม่ มาแล้วค่ะ
ไหนแล้วปู ล็อกลีกลัวเต่าไหม
ตัว
จับดิจับได้กล้าจับไหม
ไอ้นี่ ไม่ของเขาเอง แล้วเต่า
อ่ะเดี๋ยวพอต้าดูหน่อยนะรูปหน่อยอ่าโอเคจับหน่อยโอ้นี่เต่าเอามาไปไหม กลัวไหมอะไรอีกแล้วกลัวอีกแล้ว รูปหน่อยรูปหน่อย โอเค
ปูหยิบได้แล้ว
โอ้สุดยอดมากเลยเอาวางลงวางลงวางลงโอเค
เย้
เดินนำเลยไปภารกิจจับนกรอบสอง
ทดสอบและแค่ปฏิบัติ
ปฏิบัติรับทราบไปดูร้านนกนี้ร้านเดิมไปเดินไปเลยร้านข้างหน้าเรา ไปจับนก
กลัว
เห็นไหมมันบินได้
กลัวนกตัวใหญ่
มันไม่ใหญ่แบมือแบมือ แบมือจับนก
เรียกว่าไม่เอาไม่
ไปไหนเบาเบาเบาๆ แล้วทำไมกลัวนกวันนี้จับนกได้ไหม
ได้
จับไม่ได้เหรอทำไมจับไม่ได้บอกดิ
อยากเอานก เจอ
นกป้าเจอะไรนกที่สวนจตุจักรร็อคลียังกลัวเลยนกป้าเจจะจับได้เหรอ
ได้
ไม่ได้หรอกกลัวไปจับนกที่นี่ให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวนกป้าเจให้ป้าเจให้นก วันนี้ภารกิจทำอะไร
เฮ้ย จับนกแล้วก็จับไดโนเสาร์แล้วก็จับขี้
จับนกได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ได้เลยในวิดีโอไม่มีจับนกเลยร้องไห้วิ่งหนีออกจากร้านด้วย สรุปวันนี้ไม่สำเร็จอดเลี้ยงนกนะ บอกป้าเจด้วย ร็อคลีไม่ได้เลี้ยงนกแล้วนะครับบอกดิ
น้องลีอยากเลี้ยงอะไร
เต่า
อุ้ย
เต่าเต่าอะไรอ่ะชื่อเต่าอะไร อยากเลี้ยงเต่าอ่ะ
เต่าเต่าเต่าตัวเล็ก
ชื่ออะไรอ่ะ
ทันนายเบน
ไม่ใช่เต่าอะไรที่จับเมื่อกี้เต่าอะไรซูอะไร
สุบาต้า
เออโอเคโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายก่อน
ไม่ไปดูอย่าเอาเต่าตัวเล็ก
อย่าลืมอะไรกดอะไร
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ Rock Lee Journey นะคะบ๊ายบาย
เอ้ย